สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือคือเก่าพี่น้อง เตี๋ยวเรือแซ่บๆจ้า มาแซ่บๆกันพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ทรงอยากเป็นก้อนแหน่พี่น้อง เส้นเล็กมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คันซื้อมากินห้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง น้ำเข้มข้น ก๋วยเตี๋ยวเรือ คันว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย น้ำเข้มข้นอยู่แล้วพี่น้อง เครื่องถึง ลูกชิ้น แต่ก่อนเอาไปกินทีหลังเด้อ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยลูกชิ้น เดี๋ยวนี้บ่ กินเลย มาเลยค่ะ แซ่บพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือมันสิถึงเครื่อง มักเครื่องเทศมันหลาย มันหอม มักกิน มักกินพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือ มันเข้มข้น โหระพา หอมหอม ตับ ผักกาดสีม่วง สีม่วงๆ ใบน้อยๆ ก็คือ มันสิหอม โหระพา ถ้าเป็นก้านเขียว ใบใหญ่ๆ อ่ะ อันนั้นสิบ่ค่อยหอมพี่น้อง ลองเลยค่ะ แล้วก็ไปขออภัยเผ็ด ลองน้ำจักบาทจ้ะ คันใบใหญ่อะมันสิบ่ค่อยหอม คันใบน้อยมันสิหอม ถั่วงอก ถั่วงอกสดๆพี่น้อง หวาน ถั่วงอกสดหวาน เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย